เปลี่ยนแล้ว
สายหูฟังกูมันบิ่นใช่ไหมล่ะ เออ แล้วแม่งไอ้นี่ไอ้เหี้ยไปผลัก figure ม้ากูแล้วหูแม่งแหลม เออ กูก็แบบไอ้เหี้ยจะรับ แล้วแม่งก็ลงมาปุ๊บ
เกอร์มาบาด
หูมาแม่งก็บาดนิ้วไอ้เหี้ย
เหี้ยน่ากลัวจังวะไอ้เหี้ย figure ม้าเลยด้วย
เออ figure ม้า
เร็วดูคลิปป๊อปสยาม
เปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่อัดแล้วจอดำก็บอกผม ผมไม่ดูด้วย
มาเริ่มจริงจัง
ไม่ warm
ยัง
คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิด
ต้อง warm หรอก
มันลื่นๆกว่าเดิมก็คือคอมดีขึ้นนะ
สวัสดีครับทวนนี้คำของผมมังดีคิวพอว่าผมได้ซื้อ CPU ตัวใหม่มาเป็นตัว i 1 1 2 แฟนซีรอย
ไม่หวังยอดวิวกับคลิปนี้เยอะหรอกจริงจัง
เอาดาวิเดอร์เปล่า
ลงไหนอะ
เรามีสี่คนแล้วควรอะไร
ได้หมดได้หมด
เฮ้ยมันเป็น AI ด้วยไง
ไปป้า
ด่ามากไม่ได้เลยนะแม่งออกทีมหนีเหี้ย
กูว่ายานมันยิงยากใช่ไหมเลยกูหรือกูขับไม่เป็นไม่รู้
ไม่เจอกูไง
ไอ้ที่กูเล่นมาแม่งเหมือนแท่งโบกไอดอลน่ะแม่งใช้ไม่ได้เลยอะ
ถ้ายาคันนี้ไม่ขับได้ไหม
ไม่ได้นะ damage ปิดมันแรงมากเลย
damage มันแรงแต่ไปเก็บเวเดอร์เก็บเวเดอร์
เวเดอร์อยู่ไหนไงเวเดอร์
พาไปเจอกับกองเจงระวังระเบิดอะไรเงี้ย
กูขับมั่วกูขับมั่วกูปล่อยทิ้งละ
เวเดอร์ไหนวะ
ปล่อยโซละ
มองไม่เห็นนะเจอกัน
อ๋อนี่ไง
อ้าวไม่มีใครเอาเวเดอร์แล้วเหรอ
ไม่มี
มันไม่สนเรามันไปเอายานกันเว้ย
เออมันไปเอายานกันหมดแล้วไม่ใครเล่นแล้วมากูขอ
ใครได้อะ
ไอ้น้องไอ้น้อง
อะไรวะ
เฮ้ยคนเหรอ
ไม่กูปลานี่เล่น
ปลาน่ากลัวมาก
ใครแม่งขับกระทุเรศเลยยังแม่งจะพังเลย
กูเองอะ
เฮ้ยมาเดี๋ยวลองคุยเลย
Do you like my YouTube channel? I would love you if you support it. Hello guys, welcome to my Minecraft space.
เช็ค
ไอทีมมึงกวนตีนแล้ว
ไอ้ทีมไอ้กัมมารอ
เงินกูได้ทับพ่อมึง
เงินอยู่นี่
เฮ้ยมันเป็นฉาก
โอ้ช่วยด้วยกูคุมไม่เป็น Waiter, what is that? Bomb button, what is that? Is that bomb?
Can you give me a V-Buck?
Is that bomb?
งัดไหมงัดไหมมึงจะงัดไหมมันอยู่ข้างหน้า
ตรงไหน
หน้าคุณเนี่ย
เอ้ยยานกูจะระเบิดเลือดเหลือ10
ซอยคอยด้วยซอยคอยด้วย
เฮ้ยไอ้น้อง
ตรงไหน
ดาวดาว
สองสอง
ไปไหนแล้ววะ
ของมึงคนละตี้ของกูอ่ะ
ดาวดาวดาวเหลือสองเหลือสอง อยู่ข้างบนปะ
เฮ้ยมันอะไรวะคาฟก้าเลยอ่ะมันพูดกับคาฟก้าด้วยอ่ะ เฮ้ย
คาฟก้า
เหมือนไปคุยกับมันอยู่
คาฟก้าของเกนชิน
และดาบกูเฉือนฉับ
อยาก
เฮ้ย อย่าหลุดดิเฮ้ย
เวเดอร์ Did you like Kafka?
ยาน
โน
รู้ไปเด้อ
เฮ้ย พูดแล้วพูดแล้ว
นี
ฮัลโหล่ เบาอีสานได้บ่
ฮัลโหลอ้ายเบาอีสานแนะนำค่อยบ่
เฮ้ยเฮ้ยมีคน
ไป
มาร์กเลย เดี๋ยวไปหา เสียงอยู่ซ้ายเสีย
มีตัวเดียวอ่ะ
อ้ายเวเดอร์อ้ายเป็นคนภาคไหน
อ๋อ
เวเดอร์ do you know Hatsune Miku?
เฮ้ยคนคนคนกู
เฮ้ย
เฮ้ยจดจำวันที่ดี
ตรงไหนอะ
ด้านหนึ่งด้านหนึ่ง
เฮ้ยเวเดอร์แม่งเก็บเลยไอ้เหี้ยโหจัด
ไม่มีคนปะ
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะเฮ้ยกูขอกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ทีมยิงไอทีมยิง
อ๋อล้มแล้ว
เฮ้ยปืนทองเหรอ
โอเค
ใช่ทองร่วง
เฮ้ยมัน ตรงกูมีแค่สองตัว
บอทไอ้เหี้ย กูเล็งอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรข้างบนอ่ะ คน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตีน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 
มึงอยู่ไหน
บนหัวมา
ข้างหน้าข้างหน้าเหรอ
โคตรเร็วเลย
ข้างหน้าข้างหน้า
ก็แตก
ตายไหม
เลย ไก่ นี่ ผมอาจจะเล่นปัญญาอ่อนหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าผมเล่นเกม FPS ไม่ค่อยเก่ง
โอเค
คน
เฮ้ยใครยิงรถ
คน
ช่วยกูด้วยกูตกยาน
จริงเหรอให้กูอยู่ไหนอ่ะ
จานเบิร์ดไปใส่
กูอยู่หลังมึงเนี่ย
ไอ้เชี่ยเอาไปเอาเอิร์ธก่อน
เอิร์ธมาทำอะไร
เวเดอร์เวเดอร์อยู่ไหน เฮ้ยเวเดอร์มาชุบเพื่อนได้ปะ
เฟอร์รารี่เลยเหรอ
ไม่กูไปโดมา
ไมเฟนตกน้ำป๋อมแปม
Excuse me, what the actual fuck?
คนเลย
ใครยิงอ่ะ เฮ้ยยานไม่กากเว้ยยานเล่นได้ยานเล่นได้มากูจะเล่น
ลบ
อ้าว
ใครชุบอะใครชุบอะ
ตรงโน่นตรงโน่นตรงโน่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงไหน
คนเปิด
ครับก้า
ดาวแล้วตายแล้ว
บนสะพานใหญ่ใส่ไม่ยั้ง
พังเละ
เละตุ้มเปะละเละตุ้มเปะ ปีกติดเชฟ
เฮ้ยใครยิงกูวะ
ไหนไหนไหน เฮ้ยคนเหรอคนเหรอ
คน
กูตาไม่ดีอะดิ
กูต้องหายานก่อน
เอาไอ้เชฟ
ไอ้เชี่ยมึงโดดไปทำไม
มี
วอร์มวอร์มวอร์มตานี้วอร์ม
ระวัง ไม่ใช่แค่นั้นน่ะไม่ใช่ตัวเดียวอ่ะมันมี snipe ระวัง
ตู้เหรอตู้เหรอตู้เหรอ
วอร์มวอร์ม
ตู้หาปืนเมืองไป
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนอ่ะ
เหี้ยมัน
บนเขาบนเขา
มันล่อ
หรือเปล่า
จะไปมาไปเลยไม่เป็นไรหรอกมันไม่ล้มหรอก ถ้ามีมันออกมาตั้งแต่อันนี้เราตั้งแต่เราเล่นยานกันอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ย Spider-Man has been hit ใครฆ่าเวเดอร์กู ยัดแม่
เวเดอร์ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยเวเดอร์ตายแล้วเอ้ย
เวเดอร์ตายง่ายจังวะ
มึงมามันมาหนี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทีมระวังหลัง ไอ้เหี้ยมันจ่อชีวิต
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันจ่อนะไอ้ทีม
โอ้เยอะจังวะ
เกือบได้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหวว่ากูไม่มีปืนรัวด้วยไอ้เหี้ย
โอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
เชฟหนี
ฟาดดาบเลย
โอ้
เชฟหนีมึงหามึงพังที่กำบังที่สุดท้ายของมึงเลยเชฟ
ไปแล้วอี
โอ้ยมันแมน
นี่แต่
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกระบะซิ่งไอ้สัส
มันช่วยเพื่อนได้อะ
พ่อน้องออนนิว
มันใช้ถัง
เหี้ย
บ้านน้อง
มันใช้
คันนี้อ่ะพ่อน้องออนิว
ช่วยเพื่อนได้เหรอวะ
ไอ้หนุ่มทรงเชงมันเซ็งจนท้อ
แรมด้วยแรม
ไอ้เชฟคน
ดู
อุ้ย
มา
ก่อน
คน
คนมาเชฟ
เฮ้ย
มันยิง
ทนายแน่ไอ้สัสอยากพูดแล้วอินเบิร์ตอะฮะควาย
ไอ้นี่
ขับลงเนิน
พูดไม่ได้เครื่องกากจัดไอ้เหี้ยรถถังเลยรถไถอ่ะ
ไปบูบูดิ
เอ้ยนี่ไม่ใช่รถถังนะเว้ยนี่คือ <laughs> รถพ่อนิว พ่อน้องออนิว
เหี้ย
เชฟมึงคอยดูเลยสไนเข้าหัว
โอ้มึงก็อย่าแช่งเดี๋ยวกูดูให้ตากูดีกูแยกตาดูด้วย
ตายกูว่ากูตาย เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ฟอร์เซนซิทีฟ
คนมาเฮียคนมา
คนมา
นี่ไง เนี่ยพวก
ทำไงวิ่งดี
คนมาพวกกูมาแล้วอันนี้อะไรระเบิด
วิ่ง เหี้ยกูต้องซ่อนตัว
เจ๊ระเบิดเข้าเมา
ระวังขับเข้าวงมาไม่ทัน
พอน้องออนิว
ไปไปไป
ขึ้นรถกูขึ้นรถกูขึ้นรถกูไอ้ครบยังครบยัง
เรียบร้อย
ปีใหม่ไอ้พีมไป
ไม่เป็นไร
ไปไปไป
เร็วจังวะ
ล้อหายเลยเหี้ยโคตรเหี้ย
เด็ก
เฮ้ยไปเอาของเอาไอ้ยาเอายาเร็วเอายาเร็ว
เชฟ
มีอะไรอีกไม่หมดอ่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ข้างหน้ามีคนนะพวกมึง
ยังมันเซ็งจนท้อแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ไปเร็วไปเร็ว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 
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เชฟ
น้องน้อง
ไปก่อนเลย
เชฟ
เร็วเร็ว
ไปก่อนเลย
เชฟ
ไม่ก่อนไม่ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ทันแล้วมึงบอกเอง
เบรกเบรกกลับมาก่อน
เบรกไม่ทันแล้วมึงไม่ยอมขึ้นอ่ะ
พ่อน้องออนิวข้าง
ไม่รอ
ไอ้เหี้ยเลือด
ไอเอิร์ธ
กูเลยเยอะ
เลือดเลือดหายตายวงไอ้ควาย
เฮ้ย
ทีมกลับ
โอ้ยเหี้ยรถ
เหี้ย
หนีกูทีมกลับหนีกู
ไอ้ควายมันอยู่ในนั้นอยู่ในนั้น
ไอ้เหี้ยมีคนยิงเราไอ้เหี้ย
ทีมลาก่อน
คุยแล้วคุยแล้ว
ไอ้บทสรุปในตอนสุดท้ายที่เขาจะบอกไป
แต่ละครั้งแต่ละเอ้ย
พวกมึงเดี๋ยว
มีคนไหม
เหี้ย
กูระดับเซียนเอ็มแลบซะด้วย
โอ้โห
ละ
เฮ้ย
เรียบร้อย
พอเลย
ที่สี่ที่สี่ที่สี่คิดมากที่สี่
เป็นเก เอาใหม่เอาใหม่
เฮียตายวงเนี่ยไม่ใช่วิถีเจได
เจไดตายปืนนะ
ถ้ากูไม่โง่อะพวกมึงก็แพ้เหมือนเดิม
เจไดตายปืน